สวัสดีครับผม พบกับช่างโจ๊ก ลำปางนะครับ คลิปนี้ผมมีอะไรพิเศษพิเศษให้ดูนะครับผม ใครเคยเห็นจิ้งจกสองหางครับ เดี๋ยวใกล้วันที่สิบหกแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เป็นราชินีจิ้งจกนะครับผม ยิ่งกว่าจิ้งจกสองหางอีกครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมไป เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาก่อน นี่ หน้าตาเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้นะตัวนี้ หน้าตาจิ้มลิ้ม ฟับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู ให้ดูแวบๆก่อนนะเนี่ยไงไงเห็นไหมคล้ายๆจิ้งจกสองหางนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ผมไปล้างหน้ามา ไปล้างหน้านะครับผมใช้สบู่ล้างหน้าสบู่ เมจิกพัดนะครับผมเมจิกโซฟนะครับล้างหน้าอยู่ดีๆมันก็วิ่งไล่มามีจิ้งจกสองตัววิ่งไล่มา ไอตัวโดนไล่มันวิ่งหนีหายไปไหนไม่รู้ไอตัวนี้ตัวไล่ ไอตัวไล่เนี่ยมาเกาะอยู่ตรง ผนังข้างหน้าผมปุ๊บ ผมก็ล้างหน้าอยู่ ลืมตามา ลืมสลือตาเราก็ไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็เห็นหางจิ้งจก เฮ้ยมันคล้ายๆจิ้งจกสองหางนี่หว่า ดูดิดูมันอะไรว่าจะงอย แล้วก็นับไปเฮ้ย มันไม่ใช่จิ้งจกสองหางว่ะ อ่าเคยเห็นไหม ตัวแรกนะครับที่เคยเห็นไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวดูดีๆนะ ใครจะตีเป็นเลขอะไรก็ตีนะครับวันนี้วันที่สิบอะไรสิบสี่อะไรอีกสองวันอีกสองวันอ่าเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ชัดๆเลยว่ามันมีกี่หางเคยเห็นเยอะที่สุดกี่หางเอาดีกว่าอย่างนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะโดนด่าไม่กว่าจะได้ดูให้ของดีมันต้องแบบว่า ลุ้นนิดนึงให้ดูเลยไม่ได้นะครับผมก็สำหรับจิ้งจกตัวนี้นะครับ โบราณเขาบอกว่า ของดีจิ้งจกสองหางถ้าใครเจอนะครับผมจะมีโชคมีลาภนะครับแต่สำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แล้วนับกันดีๆนะครับว่ามันมีกี่หางนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่ามันมีกี่หาง เดี๋ยวผมโฟกัสให้นี่ โอ้ชัดกว่าชัดกว่าดูด้วยตาเปล่าเยอะเลยนะ นี่นี่นี่เนี่ยชัดไหมชัดไหม ชัดไหมชัดไหม ชัดไหมชัดไหม ให้ดู ให้ดูรอบทิศเลย อ่ะเนี่ยเนี่ยชัดไหม ผมโฟกัสให้ดูนะครับ นี่ กี่หางนับดูดีๆนี่ หนึ่งสองสามสี่หางนะครับผมอ่ะเป็นไงเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงแบบเขาเรียกอะไรแบบมาโคอ่ะ ตาจิ้มลิ้มมากอ่ะดูดูดูที่ลายดูที่ลาย ใครเห็น เลขอะไรก็แล้วแต่นะครับผม อ่าที่นี่ชัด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  อ่ะดูที่หางนะครับ ไปดูกันเอาเองเฮ้ยผมเห็นสามแปดว่ะ สามแปดว่ะจริงป่ะวะ สามแปดมีสามอ่ะ เดี๋ยวดูอีกทีทีที นี่นี่นี่มีแปดมีแปดมีแปด มีแปดเห็นแปดไหมเนี่ยแปดแปดแปด กล้องมันก็แบบว่าโฟกัสเนี่ยแปดแปดผมเอียงให้ดูเนี่ยแปด ตอนนี้น้องอยู่ในบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับผม เอาข้าวเอาน้ำแล้วก็มีแมลงด้วย นี่นะครับ เดี๋ยววันที่ ก่อนหวยออกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะสร้างบ้านให้อยู่แบบสไตล์ช่างโจ๊กลำปางนะครับผม